ละครเกมซากุระสายรุ้งท่ามกลางหิมะตอนที่ 7
คุณแม่คะหนูขอโทษนะคะ หนูไม่ได้ดูแลคุณแม่จริงๆค่ะ แต่หนูทำถูกแล้วใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรจ้ะหนู คุณแม่หนูอาจจะฟื้นเองนะคะ หรอคะ อาจจะแบบนั้นแหละจ้ะ แต่หนูอาจจะกลับบ้านก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวพี่น่ะดูแลเอง อืมค่ะ เป็นแบบนี้แท้ๆเลยคุณแม่ฉัน ฉันเป็นแบบนี้ มัน ก็จริงอยู่นะ วันนี้ หิมะก็เริ่มละลายแล้วด้วย คิดถึงหิมะจังเลย แต่ไงมันก็ต้องละลายตามฤดูมันเนี่ยแหละ เพราะแสงอาทิตย์ ถ้ากลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อทำการบ้านก็ดีแล้วแหละ ต้องมาเป็นแบบนี้ตลอดเลย ค่ะใช่ค่ะ มันก็จริงอยู่นะคะ เพราะ ใช่ค่ะคุณอตินุช หนูก็ ทำแบบนั้นกับไบอันก็ได้ค่ะ จ้า แต่ถ้าหนูอภิเษกสมรสกับไบอันแล้วมันก็อาจจะดีนะเพราะว่า เห็นอาจารย์บลาวาตีบอกว่า ไบอันเอาจดหมายมาให้ แล้วก็เขียนจดหมายว่าอภิเษกสมรส คุณอตินุชคะหนูรู้แล้วค่ะแต่มันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆหนูไม่มีทางอภิเษกสมรสกับน้องเขาได้ค่ะ ทำไมล่ะจ๊ะ คือหนูไม่มีเวลาว่างค่ะแล้ว ไม่เป็นไรจ้า ถ้าหนูเนี่ยมีความเข้มแข็งและ มีมาตรฐานที่ดีเนี่ยหนูอาจจะทำได้นะ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะคุณอาตินุช จ้าไม่เป็นไรจ้า ทำไมไบอันเขาส่งจดหมายได้แบบนี้กับเราหรือว่าเธอจะไม่ใช่ไบอัน เอ๊ะพอมองดูนิสัยของอาจารย์ปราวตีแล้วมันดูแปลกๆนะ เอ๊ะใต้จดหมายมันเขียนว่า ปราวตี ไม่แน่เลย อาจารย์ปราวตีส่งมาเพื่อ ไม่ ว่าแล้วทำไมอาจารย์ปราวตีถึงมีนิสัยแปลกๆ ไม่เชื่อเลยอาจารย์ฉัน ถึงแม้ฉันจะไม่ใช่คนที่ดีๆในสายตาเธอและคนอื่น แต่มันอาจจะใช่ด้วยแหละ ฉันก็หนาอยู่ตามเคย ไม่รู้จะทำยังไง เอ๊ะนั่น คุณอตินุช ใช่แล้วจ้าฉันมาหาเธอนะ คุณอตินุชจะ ว่าไม่ว่าหนูนะคะถ้าหนูบอกเรื่องนี้ เรื่องอะไรจ๊ะหนูขอยังไม่บอกดีกว่าค่ะ อ้าวไปไหนอ่ะ คุณอาตินุชไม่ต้องอะไรนะคะคือหนู กังวลมากค่ะหนูขอยังไม่บอก ถ้าหนูบอกไปตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ทำไมล่ะ ก็ ไม่ต้องตะกัวตะกะอะไรก็ได้จ้ะบอกมาเลย คือ หนูขอไม่บอกนะคะ ขอไม่บอก เพราะว่า หนูกลัวมันจะเป็นเรื่องใหญ่มากค่ะนี่หนูขอบอกจริงๆ อ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้าถ้าพ่อหนูลุกขึ้นมาพ่อหนูอาจจะเป็นอุปสรรคไปเลยก็ได้นะ แต่ถ้า แม่ รู้ขึ้นมาเนี่ยอาจจะแบบว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ ค่ะคุณอาตินุช แล้วถ้าถามคุณอาติยนอาจจะได้นะ ถ้าหนูถามคุณอาติยนมันอาจจะดีขึ้นกว่านี้แหละ จริงเหรอคะ ใช่จ้ะ ก็ได้ค่ะ ถ้าหนูไม่พยายามมันอาจจะไม่ดีขึ้นก็ได้นะ แต่ว่าหนูไม่มีความมั่นใจอะค่ะ ถ้าหนูไม่มีความมั่นใจ หนูอาจจะไม่ใช่ความหวังของเราก็ได้นะ แต่ถ้าไบอันมาเห็นหนูสภาพแบบนี้หนูอาจจะไม่มีความดีแน่เลยหนูอาจจะเป็นตัววุ่น วายของเมือง ไม่ใช่หรอกจ้าแต่แค่ อยากจะบอกวายว่า ไบอันเขาก็ชอบหนูแต่ว่าหนูเขาก็ชอบไบอันไหม คือ แก้มแดงแบบนี้แปลว่าใช่เลยเอาล่ะถ้าไบอันรู้เข้า ก็เป็นอุปสรรคไปเลยก็ได้นะ ใช่ ค่ะ หนูชอบไบอัน <laughs> ก็ใช่แหละจ้ะแต่ว่า หนูขอพูดก่อนได้ไหมคะอย่าไปบอกใครเด็ดขาด อ๋อ จ้ะ ถ้าเป็นอุปสรรคเยอะขนาดนี้ ก็ถูก ความสมควรแล้วแหละของเรา